สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะแบบเรียงตัวนะคะเทียบชนสองสูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเราจะมาเริ่มต้นนะคะคลิปแรกนะคะในงวดประจำวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจะมาเริ่มนะคะจากเด่นสิบหน่วยบนนะคะของสูตรสองสูตรที่งวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะ ก็จะเป็นชุดนี้นะคะเราได้นะคะ สูตรแรกเนี่ยได้ที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะสูตรที่สองได้ที่สี่ห้าหกนะคะ ตัวเลขไม่ชนกันเนี่ยเราก็จะจับคู่ชุดนะคะเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะทั้งหมดนะคะเก้าคู่ชุดไปกลับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผลรางวัลนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่ หกศูนย์หกนะคะ ก็เข้ามานะคะชุดนี้นะคะชุดศูนย์หกชุดนี้นะคะ แอดยกตัวอย่างนะคะของงวดที่แล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกห้าศูนย์สี่นะคะในงวดนี้เนี่ย ไม่ชนนะคะเราก็จับคู่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะ ออกมาที่ห้าศูนย์สี่นะคะก็เข้ามาชุดนี้นะคะ งวดต่อมานะคะชนสองสามสี่นะคะในกรณีที่เป็นแบบนับเรียงตัวแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะชนสามตัวนะคะก็มีนะคะแต่บางงวดก็จะชนตัวเดียวแบบนี้นะคะ สองสามสี่นะคะออกห้าศูนย์สามนะคะเข้ามาที่สามอย่างงวดนี้เนี่ยชนที่สี่นะคะฉะนั้นในกรณีที่ชนที่สี่ตัวเดียวเนี่ยเราต้องกันนะคะจับคู่ตัวที่ไม่ชนด้วยนะคะตัวกันคือสองห้าสองหกสามห้าสามหกนะคะ เพราะว่ามีบางงวดนะคะชนไม่มาเหมือนงวดนี้นะคะออกสามสามหกนะคะก็เข้ามาตัวกันนะคะ เสร็จแล้วงวดต่อมานะคะไม่ชนเราก็จับคู่นะคะสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ ออกมาที่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะก็เข้ามานะคะชุดนี้นะคะเสร็จแล้วงวดต่อมานะคะชนกันสามตัวนะคะหกเจ็ดแปดนะ ออกมาที่แปดหกเจ็ดนะคะก็เข้ามาสองตัวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะก็เข้ามาที่ศูนย์หกนะคะก็น่าจะมีสมาชิกถูกอยู่นะคะเพราะว่าเท่าที่แอดอ่านคอมเมนต์ของงวดที่แล้วนะมีสมาชิกที่ชอบศูนย์หกอยู่นะคะ เพราะว่าแต้มห้าค่อนข้างเอ้ยแต้มหกงวดที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเด็ดนะคะในข้างบนนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยเราใช้มานะคะสองงวดแล้วนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะแปดหกเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ย อ่าสถิติของเขา สี่สิบสองงวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะศูนย์เก้าสามนะคะ เด่นหนึ่งสองสามนะคะ ออกศูนย์เก้าสามเข้ามาที่สามงวดที่ผ่านมาเด่นที่เก้าศูนย์หนึ่ง ออกหกศูนย์หกนะคะเข้ามาที่ศูนย์ สูตรเราจะใช้ หลักแสนสิบบนสิบล่างสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองแปดครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกสอง เท่ากับเจ็ด ตัวแรกเจ็ดนะคะเสร็จแล้วเรานับไปเลยนะคะเจ็ด แปดเก้านะคะเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สองสถิตินะคะสามสิบแปดงวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ สี่หนึ่งเจ็ดนะคะเด่นที่ห้าหกเจ็ดนะคะก็เข้ามานะคะที่เจ็ด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่ สี่ห้าหกนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่หกศูนย์หกนะคะ เข้ามาที่หก สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนสองครั้งร้อยบน สิบบน สามครั้งหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหกครั้ง และบวกข้างที่สาม สองบวกหกเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกเจ็ดเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์นะคะเสร็จแล้วนับไปเลยนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะคะศูนย์หนึ่งสอง ครบแล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนกันนะคะ สูตรที่หนึ่งของเราได้ที่ เจ็ดแปดเก้า สูตรที่สองของเราได้ที่ศูนย์หนึ่งสอง ในงวดนี้นะคะ ตัวเลขนะคะไม่ชนกันนะคะ ไม่ชนกันเราก็จับคู่นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง จับคู่ชุดนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะคะ ทั้งหมดนะคะ เก้าคู่ชุดไปกลับนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพื่อนๆนะคะ ชอบสองตัวบนตัวไหนนะคะ ลองเลือกวิเคราะห์นะคะ พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ สูตรเราเนี่ยจะเดินต่อไหมเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็รวบรวมข้อมูลไปก่อนนะคะ ก็แอดก็เพิ่งหายจากอ่าไม่สบายนะคะ ก็ ลูกชายคนโตก็มา อ่า เป็นไข้อีกนะคะ ก็น่าจะไข้หวัดใหญ่นะคะ แต่ตัวเล็กก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ไปโรงเรียนได้แล้วนะคะ เอสเองก็เพิ่งหายนะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นว่าคนโตนะคะ เป็นแทนนะคะ ก็ จะพยายามนะคะ ลงข้อมูลให้เพื่อนๆได้เยอะที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับสมาชิกที่อยากจะได้สูตรไหนนะคะ ก่อนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ขอมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ